หนูไปเจอโพสต์ของเขาที่ลงรถพี่จ๋าย หนูก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู เสร็จแล้วอ่ะหนูก็ถูกใจนั่นแหละ แต่เขาอ่ะบอกว่าถ้าจะเอาคันนี้พี่ไม่ประกันให้นะ เพราะว่ารถพี่จ๋ายอ่ะเขาโดนยำมา
ซึ่งคนทำรถอ่ะก็คือแม่งนี่แหละ อยู่ใกล้ๆหมับ
อ่ะลองดูรูปลองดูรูปลองดูรูป
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดเอาลง
พี่หนุ่ม ต้นปีครับพี่หนุ่มก็คือมีมีรถของผมจิมมี่จะขายครับแล้วก็มีคนติดต่อมามาซื้อผมก็เลยจะเอารถไปเก็บรายละเอียดที่อู่ครับพอไปเก็บรายละเอียดปุ๊บอะฝั่งคนซื้อที่ติดต่อผ่านผมเนี่ยเขาก็ขอผ่อนผมก็เลยว่าถ้าขอผ่อนน่ะงั้นเอาไว้ก่อนแต่ว่ารถไปเก็บสภาพแล้วก็เลยบอกที่อู่ว่าถ้ามีคนสนใจอะบอกผมนะผมขายหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเขาบอกว่ามีคนติดต่อมาสนใจแล้วนะครับยื้อมาจนถึงจนถึงกลางปีเลยพี่หนุ่มแล้วก็เริ่มมีผู้เสียหายอะติดต่อผมมาว่าแบบว่าพี่ทำรถที่อู่นี้ใช่ไหมผมโดนกรณีนี้
ตอนที่เขาขายได้แล้วเนี่ยเขาบอกเมื่อไหร่
เพิ่งบอกตอนที่ผมถามว่ารถผมยังอยู่ไหม
แล้วจ๋ายตอบเขาว่า
ผมก็หัวเราะกากเลยครับพี่อ้าวกูโดนซะแล้ว <laughs> ผมก็ยื่นคำขาดเขาไปว่าวันที่สิบห้าถ้าสมมติว่าพี่ไม่โอนตังมาให้ผมอ่ะผมก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
อืม
ครับแล้ววันที่สิบห้าเขาก็ติดต่อมาพี่ ติดต่อมาบอกว่า Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับ ผมว่าถึงกำหนดแล้วนะครับยังไงครับเขาก็เงียบผมก็บอกว่างั้นก็ตามนั้นครับพี่
แล้วหลังจากนั้นจ๋ายทำยังไงอ่ะ
ผมก็ไปแจ้งความครับข้อหาฉ้อโกงครับพี่
คุณตูนโดนยังไง
ซื้อรถจากที่เขาก่อนแล้วก็เหมือนเอามาใช้
รถอะไรจิ๊บ
เป็นจี๊ปเชอโรกีครับ เอ็กซ์ เจ ปี สองพัน พี่โซ่ครับผมเอารถไปฝากจอดให้ลูกค้ามาดูได้ไหมครับเขาบอกได้ครับแล้วผมถามว่ามีค่าบริการไหมไม่มีครับจนมีเคสหนึ่งครับเป็นชาวต่างชาติมาดูแล้วก็ชาวต่างชาติคนนั้นก็กลับไปครับจนเวลาล่วงเลยไปประมาณสิงหาปีนี้ผมตอบแชทแชทหนึ่งเขาถามมาในแชทว่าพี่มีรถคันนี้อยู่กี่คันคะผมก็มีคันเดียวครับเกิดอะไรขึ้นครับช่วยถ่ายรูปเล่มให้ดูหน่อยได้ไหมคะผมก็ประสานไปทางโซ่ว่ารบกวนถ่ายรูปส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับปรากฏว่าเขาบอกว่ารถอยู่ที่เขามาเกือบปีแล้วครับคือต่างชาติคนสุดท้ายเขาปิดการซื้อโดยที่ผมไม่รู้
ณวันนี้คุณก็ยังไม่ได้รถคืนเงินก็ไม่ได้
ยังครับ
ตัวโซ่เองอ่ะก็มาบอกว่าเออพี่ครับพี่พี่มีรถเหลือเนี่ยพี่รถบ้านพี่เยอะอ่ะพี่ขายผมนะเดี๋ยวผมไปปล่อยต่อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็มาตื้อบอกว่า Ford Raptor อ่ะพี่มีคนเล็งอยู่อยากได้ถ้ารถพี่ไม่ค่อยใช้พี่ขายให้ผมเอองั้นก็ขายไปก็ได้อะไรเงี้ยพอฝากรถเขาไปเขาบอกเขาก็บอกว่ามีลูกค้ามัดจำมาแล้วนะคะพี่เออเดี๋ยวเขากำลังจะยื่นจัดไฟแนนซ์จนเดือนกรกฎา เราไปเช็คทะเบียน ก็ทราบว่า Ford Raptor ของเราอ่ะเหมือนถูกยกเลิกทะเบียนออกไปแล้วเราก็เลยโทรไปถามโซ่เขาก็บอกเราบอกว่าพี่ครับผมอ่ะเอารถพี่อ่ะขายออกนอกประเทศไปแล้วคือ Ford Raptor